สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าวงเวียนใหญ่นะครับเราจะไป นี่เลยครับตามป้ายบอกทางไปสี่แยกตากสินนะฮะหรือว่าเราจะไปที่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนราชพฤกษ์นะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ถนนนะฮะถนนตากสินนะฮะ ถนนสมเด็จพระเจ้าตากสิน จะเดินทางไปสถานีรถไฟ วงเวียนใหญ่นะฮะบูว่าจะท่านหรือบ่มื้อนี้ มี เป้าหมายจะไปแม่กลองเนาะพี่น้องเนาะรถไฟออก 7:10 ตอนนี้ก็ที่ว่า 7:00 6:58 แล้วจะ 7:00 แล้ว ทันอยู่บ่เนาะ ฝั่งนี้ก็จะมีการก่อสร้าง รถไฟนะรถไฟฟ้า โอ้โหฝ่าวยางฝ่าวยางสิท่านอยู่บ่เนาะบ่าวโบนี่ก็ได้ แถวนี้ยังมีสายไฟอยู่พี่น้องเอ๋ย ถนนทางเดินฮะตอนนี้ก็จะมีการก่อสร้างก็จะเป็น ทางเดินฟุตบาทที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับรถไฟ ทันไหมทันไหม ไม่ทันนะครับ ไม่ทันรถไฟ คือตอนนี้เราจะไปเที่ยวที่ 7:40 นะครับเราจะไปลงมหาชัย แล้วก็นั่งเรือข้าม แม่น้ำไปต่อเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เราซื้อตั๋ว 7:40 นะครับ ที่วงเวียนใหญ่เราจะไปลงมหาชัย เดี๋ยวไปนั่งรอรถอยู่ตรงชานชาลา นักท่องเที่ยวก็เตรียมตัวไปเหมือนกันนะครับ มีฝรั่งแล้วก็จะมีคนต่างชาตินะครับ ให้เราจะมารอรถอยู่ตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะจะมารอรถไฟกำลังวิ่งมาครับตอนนี้
The arriving train is the
รถไฟก็กำลังจะเข้าเทียบชานชาลานะครับท่านผู้ชมครับบ่าวโบ้ก็จะเตรียมตัวขึ้นนะครับ
Mahachai 2
วันนี้จะเดินทางไปที่แม่กลองนะครับ
Train. Please kindly board on platform number 1. Thank you.
รถไฟมาแล้ว เป็นรถไฟดีเซลนะครับดีเซล รางเดี่ยว
โปรดทราบที่นี่สถานีวงเวียนใหญ่ ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนการรถไฟแห่งประเทศไทยขอ
นี่คือรถไฟครับ
โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการ
รถไฟที่เราจะขึ้นนะครับ
ด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
Attention please. Welcome to Wong Wian
คือตอนนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับชาวไทยและก็ต่างชาติที่จะมาขึ้นรถนะครับ
Railway of Thailand appreciates.
บ่าวโบ้ก็จะนั่งตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้คือรีวิวรถไฟนะครับรถไฟดีเซลนะครับปกติแล้วก็ ไม่ค่อยได้นั่งนะครับเพราะว่า ไม่เคยนั่งเลยแล้วก็นั่งไม่เป็นเลยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็ ถือว่าเป็นเที่ยวที่2แล้วที่บ่าวโบ้นั่งจากวงเวียนใหญ่ไปมหาชัย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในรถไฟนะครับ ก็จะเป็นเตียงเป็นเบาะนั่งนะครับหันหน้าเข้าหากันนะครับฝั่งละสองคนนั่งนะครับ เป็นบรรยากาศแบบ ชานชาลา ที่ย้อนยุคนะครับอาจจะเก่าแก่ มีอายุนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ รถไฟดีเซลนะครับเป็นรถไฟพัดลมเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นการนั่งรีวิวไปพร้อมเด้อพี่น้องเด้อนะครับบ่าวโบ้เองออกจากวงเวียนใหญ่ก็จะออกเป็นเวลา 7:40 เนาะพี่น้องเนาะจะไปถึงปลายทางมหาชัย 8:40 เช่นกันเนาะพี่น้องเนาะจะใส่เวลาในการเดินทาง1 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเบิ่งไปนำกันพี่น้องเอ๋ย อันนี้ก็จะเป็นรถพัดลมสภาพดีนะ ถึงนะครับก็จะเป็นสถานีตลาดพลูนะฮะแล้วก็จะไปพุทธกาล 1 ชั่วโมงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็เดินทางเข้ามาในเขตพื้นที่ของ สมุทรสาครนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นถนนนะครับ ได้นั่งรถก็เหมือนได้รีวิวท่านผู้ชมครับ ถนนแต่ไม่มีไม้กั้นครับ1 ชั่วโมงในการเดินทางนะฮะจากวงเวียนใหญ่มาที่มหาชัยนะครับ ก็ถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับนะฮะตอนนี้ถึงแล้วตลาดมหาชัยนะครับ ยังไม่ใช่ตลาดร่มหุบนะครับ ตอนนี้บ่าวโบ้ก็เดินทางจาก กรุงเทพนะครับออกมาสมุทรสาคร จะลงที่สถานีนี้นะครับแล้วก็จะข้าม แม่น้ำไปอีกนะครับ นี่คือรถไฟนะครับรถไฟ ดีเซลรางเดี่ยวนะครับ เป็นการรีวิวรถไฟนะครับจากวงเวียนใหญ่มาที่
โปรดทราบที่นี่สถานีมหาชัย
มหาชัย
ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป
เราก็จะเดินทางต่อนะครับไปที่ ท่าเรือนะครับ เป็นการเดินทางที่บอกได้เลยว่า
การรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีโอกาสให้บริการท่านิอีกขอบคุณค่ะ
ช ลๆนะฮะชมวิวนะครับจากกรุงเทพออกมาถึงสมุทรสาคร นี่คือรถไฟ ไทย
มาดูของไทย
หลายโมเมนต์หลายบรรยากาศนะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนแนวอีกแนวหนึ่ง ในการเดินทางของบ่าวโบ้ครับพี่น้องครับ ปูน 8:40นะครับ เราจะเดินทางไปต่อ กันที่ท่าเรือนะครับเพื่อจะข้ามฟากไปบ้านแหลม อันนี้คือตลาดครับพี่น้องครับตลาด มหาชัย ท่านไหนที่จะเดินทางมาตลาดมหาชัยนะครับจากวงเวียนใหญ่ก็10 บาทนะฮะนั่งรถไฟมา ถึง ตลาดมหาชัยนะฮะซื้ออาหารทะเลนะครับ เดินออกจากตลาดมาไม่ไกลนะครับเราก็จะมาถึงท่าเรือนะครับที่จะข้าม ไปอย่างบ้านแหลมนะครับท่าเรือมหาชัย ฝั่งซ้ายมือคือท่าเรือครับ ฝั่งนี้เลยคือท่าเรือ ซื้อตั๋วแล้วนะครับ3 บาทครับ เราจะข้ามไปอย่างอีกฝั่งหนึ่ง ตอนนี้เราจะข้ามไปท่าฉลอมนะครับ ข้ามจากฝั่งมหาชัย ท่าเรือ3 บาทนะครับตอนนี้ถึงแล้ว ท่าฉลอม เราจะเดินจากท่าฉลอมไปบ้านแหลมอีกนะครับ เราจะเดินไปก็ได้นะครับหรือว่าเราจะนั่งวินไปก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเราจะไปสถานีรถไฟบ้านแหลม ไปทางด้านซ้ายครับ ตอนนี้เราก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปนะครับสถานีรถไฟ บ้านแหลม จะทันรถไฟไหมนะ
จ้า
ทันไหม
มองแล้วว่า
ยังไม่ถึง10 โมงเลย
ไม่รู้นะทันเปล่าทันไหม แต่ทันว่าไม่รู้นะ ไฟมายังหมด
จะไปแม่กลอง
ไฟมายัง
มาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วแล้วก็จะเดินทางไปต่อครับ มาเนาะพี่น้องเนาะจากสถานีบ้านแหลมจะไปแม่กลอง ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ถือว่า คึกคืนอยู่เด้ เพิ่นเกรงเด้พี่น้องเอ้ยนะนักท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่นฮู้จักสถานีรถไฟ นัดกับน้องสาวไว้มื้อนี้ นัดกันไว้อยู่ที่
สถานีสยาม
สถานีสยาม6 โมงสำบายดีน้อง เฮานัดกันอยู่ไสนะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง นัดกันอยู่สยามกับไอ้โบ้6 โมงเช้า เจอกันอยู่สถานีบ้านแหลมประมาณ
10 โมง
เก้อ10 โมง
10 โมง
ไอ้โบ้เลาตื่นสายพี่น้อง
เป็นหยังคือบ่ท่าอ้ายซั่น จ้างบ่ได้ไป
แม่นบ่ได้ท่า
ต่างคนต่างไปเนาะเฮามื้อนี้
พี่น้องนัดกันเท่าใด เพิ่นนัดกันเมื่อคืนนี้ว่า6 โมงหั้นอยู่สยาม ปรากฏว่าน้ำนั่น6 โมงฮอดสยาม เฟซหาเพิ่นกำลังตื่นว่าซั้นเราก็มาก่อนแล้วเนาะ
โคตรใจหายเนาะ
อยู่เราย้านบ่ได้มาพี่น้องเอ้ยเราแบบว่าเราบ่เคยเห็นเด้ตลาดร่มหุบอะอยากมาแต่เหิงแล้ว
อ๋อ ก็ถือว่าขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะขอโทษน้องน้ำนำหลายๆเนาะด้วยความที่คลาดเคลื่อนสื่อสารกันบ่เข้าใจ
จ้า
ต่างคนต่าง
ต่างคน
รีบนั่นแหละเนาะนอนตื่นสาย
เออ
ก็หาหมอมาถึงแล้วตอนนี้ต้นทางอยู่ที่บ้านแหลมเนาะหลังจากที่เดินทางจากวงเวียนใหญ่ ลงที่มหาชัยอีกตอนหนึ่งแล้วข้าม แม่น้ำท่าจีนแล้วก็เดินย่างมาอีกประมาณ200
โอ้
เมตรพี่น้องเอ๋ยนะฮอดสถานีบ้านแหลมนะฮะ
สภาพก็คือยับเยินแรงพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้นอนตี 3ตื่นตี 5
ตี 3 ตี 5ตอนนี้มาฮอดน่ะเห็นนักท่องเที่ยว
จ้า
เห็นบ่
เห็นฝรั่ง ต่างชาติหลายเนาะ
แปลกใจอยู่เด้เวลาเห็นนักท่องเที่ยวอะ ว่าเพิ่นรู้ได้จั่งใดว่ามีสถานีรถไฟ อยู่ตรงนี้
เขาเจ้าเก่งกว่าเราอีกพี่น้องเอ้ยเราก็เบิ่งตาม YouTube งุมมาฮอดพี้น่ะเบิ่งตาม YouTube พี่น้องตอนแรกหั้นตั้งใจว่าสิมากับบ่าวโบ้หั้นแหละเอาไปมาผัดว่า บ่มาแล้วเพิ่นว่าไปโลดนะน้องไปน้อง <laughs> เฮาก็งมมาผู้เดียวมาหาเพิ่นมาเจอเพิ่นอยู่ในภูไม้ คิดว่าเงาะป่า
โอ้ย ก็ ฝากเรื่องพี่น้องฝากติดตามเนาะท่านผู้ชมท่านใดที่อยากเบิ่งนะที่ว่าอยากเห็น
เออ เออ
ว่าบรรยากาศ
แม่น
รถไฟที่น่าหวาดเสียวเนาะ
แม่นเฮาก็บ่
รถไฟที่ตลาดลมฮุบตลาด
คือเฮานี่ก็บ่เคยได้มาครั้งแรกนะเดินทางมื้อนี้คือครั้งแรกทุ่มเทแรงอีหลีพี่น้องเอ้ย
ทุ่มเท
ตื่นแต่ตี 5นะคะ
ก็ต้องไปเบิ่งแล้วทางคลิปวิดีโอ YouTube น้อง
แม่น
น้ำสาวลาวคนอินดี้
แม่นเด้อพี่น้องเด้อฝากแหน่เด้อฝากเข้ามาเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องตอนนี้เรา
นะไปเบิ่งกันแล้วกัน มื้อนี้สิได้รีวิวหยังแหน่ตลาดไปนะ
จั่งว่าก็สิเบิ่งนี่แหละก็สิแนมเบิ่งนี่แหละก็สิได้แต่ แนมเบิ่งนี่แหละเราก็บ่จักแนว
เทื่อนี้ก็เป็นเทื่อที่สองของอ้ายแล้วเด้
อ๋อ
รถไฟที่แล่นผ่านตลาดเด้ เพิ่นว่าตลาดเสี่ยงตาย
อืม <chuckles>
ก็ต้องลองเบิ่งเนาะบรรยากาศ
เบิ่งๆอ้ายโบ้ต่างชาติหลายหลาย
โอ้โหก็ถือว่าหลายเด้
เนาะ
แล้วก็ยังมีอีกเลยตามสถานีสายทางไปนี่ จะมีฝรั่งหรือว่าต่างชาติคนจีนที่เพิ่น
อ้ายโบ้สีผิวเจ้านี่ฝรั่งสนใจเดะ
ขึ้นลง
เว้าภาษาได้บ่
ได้
คันจะได้เจ้าต้องได้
เดี๋ยวถ่ายอีกก่อนหนึ่งสถานีพี่น้องเลย รถไฟมาแล้ว น้องน้ำ โอ้โห มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้วนะฮะ ขบวนที่4383นะฮะชานเมืองแม่กลอง โอ้ sorry sorry ได้แล้วที่นั่งครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับนะฮะตอนนี้คนเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่แม่กลองนะครับจะเก็บภาพบรรยากาศการเดินทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ